นิทานไทย
เจ้าหญิงต่างดาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรเล็กๆบนเนินเขาสเปโร่มีเด็กสาวนางหนึ่งชื่อว่านาเดียเธอผูกดวงใจของเธอไว้กับเจ้าชายของดินแดนนี้เจ้าชายไอเดน
โย เย้ โอ้โหชโย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเรียนที่เดียวกันแต่ฉันยังไม่เคยคุยกับเขาเลยอะ ใช่นั่นก็เพราะว่าทหารยามของวังคอยคุมเขาแจนะสิฮะ อ่าสักวันเลยนะ <laughs>
เจ้าชายไอเดนกำลังเรียนปีสุดท้ายของวิทยาลัยแล้วและเขาก็เรียนเก่งที่สุดเลยด้วยพระองค์มีความเก่งด้านวิชาการ โปรเจกต์ของเรามีจุดประสงค์และมีประโยชน์ไม่ใช่แก่นักเรียนอย่างเราๆนะแต่ว่าสังคมก็จะได้ประโยชน์ด้วย พระองค์ทรงมีความเก่งด้านกีฬา และเหนือสิ่งอื่นใดพระองค์มีจิตใจที่งดงามและเมตตาต่อผู้คน เจ้าชายไอเดนคือทุกอย่างที่ผู้ครองบัลลังก์พึงมี แต่เบื้องลึกของทุกอย่างนั้น เจ้าชายรู้สึกโศกเศร้ากับทุกอย่างที่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของวัง
ไอเดนเอิม เอิมอ่ะโทษทีนะนายทำเจ้านี่ตก
ขอบใจนะนาเดีย
นายรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ
แน่นอนเธออยู่ปีสองนี่
<laughs> ใช่แล้วจ้ะเอิมเออฉันเน่ะ แค่อยากที่จะ
ฝ่าบาทราชรถรออยู่นะขอรับ ขอโทษทีนะฉันต้องไปแล้วล่ะ
เออไม่ไม่เป็นไร อ่ะ
ทุกอย่างก็วนไปเหมือนเดิมในอาณาจักรเนินเขาแห่งสเปโร่นานนับเดือน
นาเดียเธอจะไปงานพรอมกับใครเหรอฉันอยากจะไปกับไอเดนจังแต่ว่าใช่ขอให้สมหวังแล้วกันนะ <laughs>
นาเดียตกหลุมรักเจ้าชายไอเดนและเธอก็หวังไว้หมดใจว่าจะไปงานพรอมกับเขา บางที จักรวาลก็ทำอะไรแปลกๆและบ่ายวันนั้นเองนาเดียผู้สิ้นหวังก็นั่งอยู่ข้างทะเลสาบโยนก้อนกรวดลงไปในนั้น แล้วจักรวาลก็แผลงฤทธิ์
ฮะ อะไรนะ
นาเดียเห็นวัตถุบางอย่างที่บินได้พร้อมกับความตะลึง ทันใดนั้นเองด้านบนของมันก็เปิดออกพร้อมกับส่งเสียงฟ่อออกมานาเดียมองดูสิ่งมีชีวิตออกมาจากตรงนั้นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มาจากโลกใบนี้ ทั้งสองคนยืนอยู่สักพักสบตากันและกันด้วยความสงสัย
เออ เธอเธอเธอเป็นใครกันเธอทำทำไมเธอดูเหมือนกับเออโอ้โห ว้าว โหลดภาษาแล้วสแกนและกำลังทำงาน อะไรกันน่ะหวัดดี ฉันเจ้าหญิงเซเลสเตียนะ ฉันมาจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดา และเธอคือใครเหรอ อะไรกันน่ะไม่มีทาง นี่มันเป็นเรื่องล้อเล่นเหรอเนี่ย อะไรกันนะฮะไม่มีทางนี่มันเป็นเรื่องล้อเล่นเหรอเนี่ย ไม่ นั่นไม่ใช่ชื่อฉัน ฉันชื่อว่านาเดีย นาเดียยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ เธอเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ ฉันเป็นชาวแอนโดรเมดา เอิมโอเค แล้วเธอมาที่นี่ทำไมกันนะเอิม เจ้าหญิงเซเลสเตียน่ะ ใช่แล้ว พ่อของฉันน่ะเป็นพระราชาท่านอยากจะให้ฉันแต่งงานกับเจ้าชายนามว่าสตาร์ไลท์ แต่ฉันดันรักกับสตาร์ไบรท์ผู้ที่เป็นลูกของสตาร์ไนท์ ซึ่งเขาเป็นศัตรูกับพ่อของสตาร์ไลท์ที่ชื่อสตาร์ไมท์น่ะสิ แถมยังมีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิสตาร์อะไรเยอะแยะนี่บอกฉันก่อนเธอมาที่นี่ทำไมกันน่ะ พ่อฉันจะให้ฉันแต่งงานกับสตาร์ไลท์ฉันก็เลยโดดขึ้นยานแล้วก็หนีมาน่ะ หลังจากนั้นไม่กี่วันฉันเกือบจะเดินทางเท่าปีแสงแล้วฉันก็เลยเข้ามาที่ดาวของเธอเห็นดาวเคราะห์สีฟ้าตอนนี้ฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้วไงอยากหลบสักไม่กี่วันน่ะแล้วฉันก็จะหาทางไปดาวอื่นก่อนที่พ่อของฉันจะเจอฉันเข้า เธอหลบในนี้ไม่ได้นะ ไม่ช้าก็เร็วจะต้องมีคนมาเจอเธอแน่ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีท่าทียังไงนะสิ โอ้ ฉันต้องทำยังไงดีล่ะ <gasps> ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ
เจ้าหญิงเซเลสเตียกดปุ่มบนสร้อยข้อมือของเธอแล้วยานอวกาศก็ลงไปในน้ำ แล้วพวกเขาก็เข้าไปในบ้านของนาเดียเซเลสเตียต้องเข้าไปทางหน้าต่างแทนพ่อแม่ของนาเดียจะได้มองไม่เห็นเธอ
งั้น เล่าให้ฟังหน่อยสิว่า ดาวของเธอเป็นยังไงพวกเธอทำอะไรพวกเธอกินอะไรพวกเธอกินเหรอใช่ฉันหิวจังเลยอ่ะขออะไรหม่ำหน่อยสิ อืมได้เลย
นาเดียจึงเดินเข้าไปในครัวเธอนำซุปถ้วยร้อนๆออกมา
นี่มันอะไรอะ ซุปมันทำจากผักน่ะกินแล้วสุขภาพดีนะ เอ่อไม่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 ดีกว่าขออย่างอื่นได้ไหม แน่นอน
นาเดียกลับไปแล้วก็เอาบะหมี่ถ้วยหนึ่งออกมา เจ้าหญิงเซเลสเตียปฏิเสธมันอีกครั้ง
อย่างอื่นเถอะ อย่างอื่นจ้ะ อย่างอื่น คือว่าขอโทษค่ะแม่คือว่าหนูหนูหิวมากๆเลยล่ะค่ะ โอ้เอาล่ะ ฉันน่ะหมดตัวเลือกแล้วนะนี่คือทุกอย่างที่ฉันมี นี่อะไรกันอะไอศครีม ไอศตรีมเหรอไม่ใช่ <laughs> ไอศครีม เหมือนไอซ์กับครีมเนี่ยไม่ใช่โอ้ อืมอร่อยที่สุดเลยขออีกได้ไหม ได้สิ
นาเดียและเซเลสเตียสานสัมพันธ์กันเหมือนพวกเธอรู้จักกันมาก่อนนานแสนนาน นาเดียปิดหน้าของเซเลสเตียด้วยผ้าคลุม ทั้งสองคนออกจากบ้านไปในตอนเช้า ตรงไปยังอาณาจักร ไม่กี่วันผ่านไป จนกระทั่งวันหนึ่ง
นาเดียตื่นได้แล้วลูกโอ้ไม่นะ ไปซ่อนตัวเร็ว ค่ะแม่ เจ้าชายไอเดนหายไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทั้งอาณาจักรเนี่ยตื่นตระหนกกันใหญ่แล้วนะ อะไรนะคะ แม่จะไปที่บ้านป้าแมรี่เพื่อถามข่าวคราวหน่อยลูกอยู่บ้านนะลูก แต่ แม่คะ ทำไมเธอดูเศร้าไปเลยล่ะ เธอได้ยินไหม เจ้าชายไอเดนหายไป ฉันน่ะตกหลุมรักเขา เฮ้ย หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะรักเหรอ ฉันช่วยเธอตามหาเขาได้นะ
ขอบคุณนะแม่มดกาบิล่า ใจดีจังที่พาข้ามาที่นี่ ชีวิตในวังมันกลืนกินข้ากฎเยอะแยะข้อห้ามอีกแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ รู้ได้ยังไงว่าข้าไม่มีความสุข ข้าไม่เคยบอกใครซะหน่อย
เออหม่อมฉันก็ได้ยินความคิดของฝ่าบาทน่ะหม่อมฉันก็เลยพบฝ่าบาทอย่าห่วงเลยพระองค์จะปลอดภัยในดินแดนกาเบรียล่าไม่มีใครมาถึงแน่ นั่นลูกสาวฉันดามิล่าเธอสวยใช่ไหมเพคะ
เออเออก็ก็ใช่นะสวยดี เจ้าชายไอเดน ไม่รู้เลยว่าดิมิล่าตกหลุมรักเขาและก็เธอเองนั่นแหละผู้ที่บอกแม่ของเธอให้พาเจ้าชายมาหา
มาสิไอเดนให้หม่อมฉันพาท่านดูรอบๆ <laughs> แผนของเธอคือมาที่นี่เหรอ ใช่เอ่อ เข้าไปเถอะนะ ขอรูปเขาหน่อยสิ ทีนี้เราก็จะใส่มันลงไปในเครื่องสแกนเรามาค้นหาใบหน้าของเขาในอาณาจักรกันโอ้ เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ มาขยายกรอบการค้นหาหน่อยสิแล้วนั่นไงล่ะ เขาอยู่นี่ไงในดินแดนของกาเบรียล่า <gasps> เออไม่นะแม่มดตัวแสบนี่นา เธอถูกขับไล่จากเนินเขาสเปโร่ไอเดนมาถึงนี่ได้ยังไงเนี่ยเว้นซะว่าเธอพาเขามา มีเพียงเจ้าชายที่จะตอบได้ จับให้แน่นนะไปกันเถอะนะ อ้า
กลับไปที่ดินแดนของกาเบล่าเจ้าชายไอเดนก็รู้ว่าเขาติดกับดักกับสถานการณ์ทั้งหมดนี่ ข้าไม่อยากแต่งงานกับดามิล่า
ไม่มีทางเลือกหรอกเพคะเจ้าชาย <laughs> พระองค์คิดว่าหม่อมฉันจะพาพระองค์มาเพราะหม่อมฉันแคร์เหรอเพคะ แม่คะอย่าทำแบบนั้นกับไอเดนสิคะ หนูมั่นใจว่าพระองค์รู้แล้วว่าจะต้องแต่งกับหนูใช่ไหมคะเจ้าชาย
ไม่มีทางหรอก
ดูเหมือนว่าหม่อมฉันต้องสอนบทเรียนซะแล้วล่ะนะอ้าอะไรเนี่ย ไอเดน
นาเดีย
อยู่ตรงนั้นเลยนะอย่ากล้าเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันเนี่ยจะเสกเจ้าชายให้เป็นเป็ดเลยค่อยดู เธอทำแบบนั้นได้เหรอ ไม่นะเธอไม่ได้เก่งเรื่องคำสาปแต่ว่าแม่คะ เออโทษโทษทีนะใช่ใช่เธอเปลี่ยนเจ้าชายเป็นเป็ดได้เออดามิล่าพาเจ้าชายเข้าไปข้างในเดี๋ยวแม่เนี่ยจัดการกับพวกเธอเอง เซเลสเตียทำอะไรบางอย่างหน่อยสิอย่าห่วงเลยนาเดียฉันมีแอนโดรเมดาจอขอห้าเจ็ดดะ อะไรนะ อะไรเหรอ เดี๋ยวก็เห็นเองนะ อ่ะแน่นอนเปิดไอ้นี่ยังไงล่ะนี่เอออ้อ ไม่ ให้อยู่ หยุดตรงนั้นเลยนะ เห็นไหมกายสิทธิ์นี่ไหมมันทำทุกอย่าง ตามที่ฉันบอกเลยล่ะ แล้วไปหรือไม่ฉันก็จะ <laughs> พลังของแอนโดรเมดาจอคอห้าเจ็ด ฮะ ทีนี้ก็บอกสิว่าให้ไม้เธอทำอะไรดี ไอเดน
นาเดีย เธอเธอตามหาฉันเหรอ
ใช่สิไอเดนฉันเป็นห่วงนายมากเลยนะทุกคนที่เมืองก็ด้วยนะ
ฉันขอโทษนะฉันเห็นแก่ตัวไปหน่อย ที่ออกจากอาณาจักรไปท่านพ่อทำทุกอย่างก็เพราะรักฉันอยากให้ฉันปลอดภัยและมีความสุข ฉันไม่น่าเข้าใจความตั้งใจของท่านผิดเลย เซเลสเตียมองดูไอเดนกับนาเดียคุยกัน แล้วเธอก็รู้ว่าสถานการณ์ของเธอนั้นก็เหมือนกับของเจ้าชายไอเดน นี่เป็นครั้งแรกในหลายๆวันที่เธอคิดถึงพ่อของเธอ เธอคิดถึงบ้าน แล้วนั่น ใครกันเหรอ
นั่นเจ้าหญิงเซเลสเตียจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดา ยินดีที่ได้รู้จักเพคะเจ้าชายทีนี้เราไปกันเถอะ
เมื่อทั้งสามเข้าไปในยาน เซเลสเตียก็สังเกตบนจอได้ว่ามีข้อความจากบ้านของเธอ
ท่านพ่อ
เซเลสเตียบีบีบอบบีบีบูบูบอบบีบอบบีบอบูบูบอบอบ
บีบีปับปับบีบีบีบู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  เอาล่ะ ไปกันเลย
เอออาอา
อ้า อ้า
อา
เอาล่ะพวกเธอที่บ้านน่ะตามตัวแล้วฉันต้องไปก่อน อะไรกัน การสำนึกของเจ้าชายไอเดนทำให้ฉันคิดอะไรได้อย่างสองอย่างแถมพ่อของฉันเนี่ยก็พร้อมแล้วที่จะยอมรับใครก็ตามที่ฉันอยากจะแต่งงานด้วย เยี่ยมไปเลยแต่ว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะนาเดียฉันเรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยจากเธอฉันจะกลับบ้านไปพร้อมกับความทรงจำมากมายโดยเฉพาะไอศตรีมของเธอ <laughs> บอกสิ บอกเขาว่าเธอคิดยังไง <laughs> ฉัน ฉันจะคิดถึงเธอ เอานี่เก็บเจ้าแอนโดรเมดาจอคอห้าเจ็ดเอาไว้มันจะพาพวกเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง จอคอย่อมาจากอะไรเหรอ จอคอโจกิ้งล้อเล่นไงล่ะอะไรนะ โอเคพ่อฉันรออยู่บนฟ้าแล้วล่ะต้องไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะ
และแล้วเจ้าชายไอเดนก็เสด็จกลับสู่อาณาจักรพระองค์ทรงขอโทษพ่อแม่และตรัสกับพวกเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พระราชาทรงเข้าใจว่าพระองค์กดดันพระโอรสมากเกินไปและทรงสัญญาว่าจะกดดันน้อยลงสนิทสนมกันมากขึ้นสิ่งที่พระองค์ทรงรับรู้ได้ก็คือมันสำคัญมากกับพ่อแม่ที่จะเป็นเพื่อนกับลูกๆก่อนที่จะเป็นผู้ปกครอง
เจ้าหญิงเซเลสเตีย ฉันมีความสุขมากเลยวันนี้ ขอบคุณนะ คิดถึงเธอจังเลย
ราชินีในอนาคตของข้าพร้อมจะไปงานพรอมหรือยัง
<laughs> เพคะฝ่าบาท <laughs>
<laughs>